คือตัวดวง
ตัวใหญ่แหงเออ
อันนี้โลเท่าไหร่ หกแสนห้าอันนี้โลละพันทุกคน
เออโลละพันบาท
เอ้ยดูได้ตัวมันสุ่มดู
โลละพันบาท
สุ่มสุ่มตัวมันยังไม่ตาย ขอขออนุญาตอัดวิดีโอเลยเด้อ
อันนี้คือโตมันเนาะ
อันนี้เขาเอามาตัวต่อทุกคนแต่ว่าเป็นตัวต่อใหญ่มันคล้ายๆตัวดวงราคามันอาจจะสูงหน่อยหนึ่ง แต่ว่ามันแซ่บเพราะว่าเขาเจ้าหายากนะทุกคน อันนี้จะโลเจ็ดแสนห้าก็ประมาณพันพันกับร้อยบาท แต่ว่าอันนี้มันพันบาททุกคน
แม่น
สบายดีทุกคนมาเจอกับแก้มบุมสาวลาวนั่นเองเนาะมื้อนี้แก้มบุมกะมาอยู่ที่ตลาดลาวเนาะซึ่งว่าตอนนี้กะตอนเรียงประมาณห้าหกโมงแล้วก็จะพาจะพาทุกคนมาเบิ่งว่าอยู่ในตลาดลาวตอนแรงนี่เพิ่นมีอาหารหรือว่าเมนูแปลกๆอีหยังมาเนาะซึ่งว่ามื้อนี้ก็มี มาน้ำหมู่เนาะซึ่งทุกคนอยากฮู้แม่นบ่ว่าแก้มบุมมาน้ำไผแทนแทนแทนไปเลย นี
สบายด่
สีบายดีทุกคน
เนาะสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะมื้อนี้เราอยู่ในที่ที่ตลาดลาว
แม่
กำลังสิไปเลาะซื้อเครื่องเนาะอ่าอาหารการกิน
เขาจะเบิ่งเมนูแปลกๆเพราะว่าทุกคนว่าอยู่ตลาดลาวมันมีเมนูแปลกๆหลายๆเนาะ
แม่
จากที่เราบ่เคยเห็นเราก็จะได้เห็นเพราะว่าบางบางเมนูแกมบุมก็บ่ได้เคยเห็น เพราะว่าศูนย์รวมของอาหารลาวหรือว่า
แม่ อาหารลาวอาหารพื้นบ้าน
แม่นอาหารพื้นบ้าน
แบบหรือว่าอีสานอีหยังประมาณนี้
โอเค เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอยู่ในกันบ่
อ่าโอเคไปเลย
ไปเลย มาเข้าไปเบิ่งอยู่ในเนาะเพราะว่ามื้อนี้ให้ตาดำเป็นตากล้องให้เนาะแต่จะพาเลาะเบิ่งตาดำอันนี้เป็นตาเทื่อแล้วที่มา
ไป เทื่อที่สองเทื่อที่สามแล้ว
อันนี้เป็นที่สองแล้วเก็บบุกกันที่สองเพราะว่าตอน
แม่น
ตอนนั้นหันมาน้ำไอเอพอมาถ่ายคลิปน้ำไอเอไอเอก็ได้มาอยู่มาเลาะอยู่นี่เป็นเทื่อที่สองแล้วเพราะว่าแต่ละมื้อสินค้าหรือว่า เครื่องอยู่ในตลาดมันมันบ่ค่อยคือกันเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งว่ามีอย่างเด็ด
ไปเราจะไปเบิ่งกันเลยว่าจะมีอิหยังได้และมื้อนี้เราสิได้อิหยังได้ไปเฮ็ดกินเนาะ มีตะดำกะเป็นตากล้องให้แกมบุมอันนี้คือตลาดลาว
เขาจะลองเบิ่งก่อน
ตลาดลาวก็จะมีอาหารการกินหลายๆอย่าง
เห็นเมนูเด็ดละ
อืม
ไปครับผม
อันนี้เลย
สู่อาหาร ว้าวทุกคน
เฮาเบิ่งว่าแกมบุมสิซื้อหยังไปกินแด่
เบิ่งก่อนบ่เคยเห็นตัวใหญ่ อันนี้ตัวอะไรตัวอย่าง ขอจับได้บ่ ผมมาสูบดิ คือตัวดวง
ตัวใหญ่แหงเออ
อันนี้โลเท่าไหร่ หกแสนห้าอันนี้โลละพันทุกคน
เออโลละพันบาท
เอ้ยดูได้ตัวมันสุ่มดู
โลละพันบาท
สุ่มสุ่มตัวมันยังไม่ตาย ขอขออนุญาตอัดวิดีโอเลยเด้อ
อันนี้คือโตมันเนาะ
อันนี้เขาเอามาตัวต่อทุกคนแต่ว่าเป็นตัวต่อใหญ่มันคล้ายๆตัวดวงราคามันอาจจะสูงหน่อยหนึ่ง แต่ว่ามันแซ่บเพราะว่าเขาเจ้าหายากนะทุกคน อันนี้จะโลเจ็ดแสนห้ากับประมาณพันพันกับร้อยบาท แต่ว่าอันนี้เป็นพันบาททุกคน
แม่น
โต ดุงดิงดุงดิง <laughs> เหี้ยมันกลายอะ
<laughs> อย่ากำจุบโฟโฟกัสกันมา อันนี้คือแมงแม่
อันนี้โลเท่าไหร่ โลสี่แสน อันนี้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  มันตายแล้วตีนี่ เอาบ่เอาแสน
เอาหอยนี่หอย
เออเดี๋ยวหอย
หอยปัง
วิอยากได้อันนี้
ให้จับหอยแต่มันก็เสื่อมละ
จับไหมลองจับเบิ่งไหม มาอยากให้
โอ้มันนุ่ม
ตาดำเข้าดำกัน ให้ตาดำจับเบิ่งย่านบ่
ๆวันนี้ซูมเนาะ
ย่านบ่ เออเบิ่งตาดำอยากกินหยัง
ไปเลาะมึงก่อนนะมันมีอย่างแด
ไปรอเบิ่งก่อน จับบ่บ่
โอ้ยโอ้หอยแย่
บ่ตายแล้วตี อันนี้มันตัวหยัง
ตัวหนู
ตัวโนวะ
ตัวหนูหนู
อ้นดี
โอ้ยตัวหนูตัวหูมันยาวดิ
อืมปลาเฮาแล้วตะแพงอันนี้นะเฮ้ยแพงแพง ดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่เบิ่งแม่โตมัน
เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยมันกำลังเป็นอันนั้นเนี่ย
คือสิแซ่บเนาะ สาวตาดำจะซื้ออะไร แซ่บเลยล่ะ หอยใหญ่ๆอันนี้หอย
หูบ่เด้
อ๋อทุกคน แมงดา ที่หอยหอยหอย
แมงดาโอ้เจียวแมงดา
หอยปัง กุ้งอีหยังล่ะบัดนี้อยากกินอันนั้นนะ ย่างไป
มื้อนี้กับ แกมบุมไปย่างเลาะบ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังกินย่างเลาะก่อน เลาะเบิ่งก่อนว่ามันมีหยังแด่
เพราะว่าโซเนียนลดลดน้ำหนัก
ช่วงนี้ฮะลดน้ำหนักเนาะแล้วบ่ฮู้ว่าสิกินหยังก็เลยพากันเลาะย่างเบิ่ง ว่าอิหยังเป็นตากินแด่
หรือว่าเฮ็ดอันผัดกบอ่ะ อันนั้นจะเป็นโซนโซนซีนทุกคน
อาจจะเป็นโซนซีน
ทางฝากฝากฝากคุณจะเป็นโซนอาหารทะเล
เอาเครื่องหนึ่งก็ได้ กินบ่หมดแล้วมันสิมันสิเน่า ซื้อมักแตงไปไว้กินช่วงนี้ลดน้ำหนัก ก็เลยมามาเลาะตลาด มาอัดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งว่า มีอีหยังแด่อยู่ตลาดลาวจะเป็นอาหารพื้นบ้านอาหารบ้านๆเฮาเนาะ ทางนี้
สาวตลาดจะกินอย่างได้มักแตงทุกคน พรุ่งนี้งดตุ้ยแหง
ไปไปทางนี้
เย่กินอุรกเนะ สาวตลาดซื้อมักหุงว่ะเลือกเลือกเอาตัวใด
เจ้าของร้านอยู่ไส
เจ้าของไปอยู่แล้วบัดนี้เด้ๆ ตัวนั้นก็มีส่วนนั้นก็มีนะ เราซื้อมักหุงทุกคน ช่วงนี้เฮาเฮาสองคนลดน้ำหนักเนาะเพราะว่าไก่สีฮอตตอนแข่งขันแล้วเพิ่นบ่ให้กินหลายย่านตุ้ย
ขายแนวไหน โลซาว โลซาวคือว่าหน่วยซาว
โลสาวพันฝฝั่งนั้นก็แม่นว่ะ คนละฮ้าน
เอาแล้วค่ะเขียนไป เออโลซาว เออเขาซื้อน้องส้มไปต้มบ่แล้วเขาเอาผักนอกกับ ผักแหวนกับใช่ไหม
อืม
บ่มักว่ะ
บ่เคยกิน บ่มัก
เอาเจียวน้องส้มเด้
เคยกินอยู่แต่เนาะส้ม
ไอเจียวน้อง
อยากอยากก็ซื้อสิบพัน ซื้อเฮ็ดกิน
ตัวเองสิไปฟิตเนส
เอาเขาไปฟิตเนสมาจังกินบ่เป็นหยังเขากินผัก อ๋อไก่ป่า
แก้มบุ๋มว่าอยากกินไก่ป่า
โอ้ เค เอฟ ซี เบิงอันนี้จะเป็นหนูอันนี้จะเป็นไก่
อันนี้จะเป็นโนอันนี้จะเป็นไก่ป่า
หนูแห้ง เออนี่ดิห่อหมกหวก
ห่อหมกฮวกอันนี้
สุ่มเนี่ย
อันนี้เป็นห่อหมกฮวก
อ้าเต่า
ปลาป่า
มาซื้อเบิงดู ปลาปลา ปลาคอ
โอ้ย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 
หมู ไอ้ตุ้งมือละอันนี้หมูเปล่าอ่ะ
สิ้นหมูป่านะทุกคน
ขายกิน นี่เขาขายโลเท่าไหร่
สิ้นหมูป่าโดนๆจะได้เห็นเทื่อหนึ่งเนาะ
กิโลปลาแสนแสนห้า
แสนห้า
ประมาณ
ประมาณสองสองร้อยปลายบาทสองร้อยปลาย
สองร้อยสองบาท
ไป
ปลาเนาะ
โอ้ป่า
สิกินหยัง
บ่ฮู้เลยย่างเลาะนี่ไว้มีอันใดเป็นตากินแล้วก็ยังค่อยซื้อบ่ฮู้ว่าสิกินหยังนะ
เขาว่าอยากกินซุปผัก
ซุปผักก็ซอกซื้ออันซื้อเป็นเด้ๆซุปผักแบบแบบเขาอันเขาเฮ็ดเป็นกล่องซุปผักเลยนะมันมีหลายๆอย่างหั้นนะ แบบมันมีหลายๆอย่างเลยหั้นนะ
เขาบอกอันนั้น
มีมันฮักมีนะแต่บ่ฮู้ว่าอยู่โซนใด เพราะว่าเคยซื้อตลอด แบบแบบมันจะมีแบบอันรวมผักซุปอยู่หั่นเลยนี่
แมน กบผู้ <laughs> บ่บ่เอาหลายปานนั้น บ่หลายปานนั้น เดี๋ยวลองไปเบิ่งก่อน อ้วนสิซื้อหยัง
ก็นี่หอยหอยปู
เดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าของร้านหลับ
เจ้าของร้านชิมาซื้อแมงดาแล้วเจ้าของร้านนอนหลับ
แต่เขาอยากกินอันนั้นน่ะ ไป เขาอยากกินอัน อันอหย่างก็โตดักแด้อันโตรถด่วนหะนะอยากกินอันนั้น
ดักแด้รถด่วน ป้าเอียน
ใส่เย็น เดี๋ยวไปให้เบิ่งก่อน มีอย่างน้อ
หอย หอยปังหอยปังว่าไง
สัตว์ สัตว์ตะดำกินหอยมา
หอยอันนี้อันขึ้นขี้มันอะไรเนาะ
ซื้อบ่
หอยปัง
ซื้อบ่
หอยปังโลเท่าไหร่เอ่ย โลเจ็ดสิบได้ได้บ่
เอาว่ะ ไปนั่นก็ได้ เอา เอฟ ซี เบิ่งก่อนดู ซื้ออย่าง
ซื้ออันหน่อส้ม
หน่อส้ม
เขาจะไปเฮ็ดเจียวหน่อส้มกิน
ตาดำตาดำมักหน่อไม้ส้มเนี่ยเดี๋ยวสิเฮาสิให้ทุกคนเบิ่งว่าสาวตาดำเฮ็ดเมนูหยังเพราะว่าเพิ่นนางเพิ่นมักแต่งกินหั้นนะอืมแต่ว่าแกมุกซื้อแต่มักแต่งทุกคนแล้วว่าสิซื้อผักมาซุปเนาะเพราะว่าอยากกินซุปผัก มันดา ทรงนี้หักสายกับสุขภาพ อย่าลืมทุกคนเด้อเข้าไปกดไลค์กดติดตามแกมบูมได้เด้อกับตาสาวตาดำเนาะเพราะว่าสองคนตรงนี้อันอยู่ในการเก็บตัวแล้วก็กำลังว่า เขาเอิ้นว่าอย่างเก็บตัวแล้วก็เก็บคะแนนเนาะ ชอบต้องมาคุยกัน ในผัก
ซื้อผักไปสุก
มื้อนี้เมนูผักเนาะ ไดเอทไปก่อน
เมนูผักเพราะว่า เฮาจะลดหุ่น
อืมเขาเป็นนางงามบ่กินหลายแล้วปะนี่นะ
ผักนอก
เป็นยาเนาะ
ใบบัวบก ภาษาไทยห้องใบบัวบก
พอดีสองห้าพัน จ่ายเลยค่ะ
เยอะเลย
ได้เมนู
เติมกันเลย ไปเห็ดอาหารเนาะเก็บติดตามตอนต่อไป
ได้เมนูผักวันนี้ แค่ขิงไง เอาสองพันก็ได้ เอาเอาอันหัวชีไข่สองพันก็ได้
ไม่ใช่
ได้แล้วเนาะเมนูเมนูผักทุกคนได้แล้วเขาจะเมื่อเขาจะเมื่อเฮือน ได้แล้วเนาะกลับเฮือนเฮา
ได้แล้วเราจะมาเฮ็ดเมนูอาหารเราให้เบิ่งเด้อทุกคน
แม่เดี๋ยวติดตาม อี พี ต่อไปด้วยทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ
อย่าลืมทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้พวกเราเด้อให้เป็นกำลังใจให้พวกเราได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ
โอ้หมักม่วง
เราจะเฮ็ดคลิปต่อไปให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อเอ้ยจะสิมักกันอีกเนาะ กับเท่าไหร่อันนี้
เนี่ยต้องหา อืมหมักม่วง กำลังว่าซีเหมือทุกคน เฮ้ยซื้อมะม่วงเลยหนึ่งดู แซ่บมะม่วงขายเท่าไหร่ หน่วยหนึ่งเหรอ
แพ็คเช่าห้าง
บอยอยากได้เป็นหน่วย
เอาไปก็เป็นหน่วยนี่เท่าไหร่
เอาหน่วยหนึ่งสิกินมักม่วงก่อนทุกคนอยากมันมักม่วง
เอาหน่วย
กินส้มมาซันเดย์ มักม่วงเป็นตาแซ่บขนาด
ตั้งค่าเหลือง
อันนี้มากอะไรเนาะ มาอีหยังเกาะ
มาเข้าขวย
เออเมื่อกี้นี่บริอัดวิดีโอ
เป็นเท่าไหร่เกาะ สามสิบห้า
ส่วนหมากไม้ทุกคน อันนี้หมักยังล่ะ แอปเปิลน้อยติบอก ไปแล้วเนาะไปเมื่อเฮาบัดนี้ เราสองคนจะได้เมื่อแล้วทุกคนอันนี้ก็ค่ำแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนติดตาม อี พี ต่อไปเนาะคลิปนี้ก็
ถ้าติดตาม อีพี ต่อไปเด้อทุกคน
อืมแม่นเพราะว่าคลิปนี้เราก็จะได้จบเพียงเท่านี้แล้วก็คลิปต่อไปเราจะเฮ็ดหยังก็ให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แกมบุ๋มเด้
อ่า อ่า
อ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ตาลำและแกมบุมได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย